หวัดดีพี่น้องเอ้ยหวัดดี โอ้ยเขาได้ปลูกมันกันแซวๆพี่น้องเอ้ย มันให้ข่อยบัดฝนคือบ่ตกแหงก็พออยู่พี่น้องเอ้ย โอ้โอ้โอ้ยมึงเนี่ยฮะ เหี่ยวเบิดใบอ้อย <coughs> เขาเลยปลูกมันปลูกมันผุนฟังเขาก็ปลูกแล้วบ่ละพุ่นเติดดิ โอ้โอ้ยพี่น้อง ปัดหน้าข่อยมันคือจังเป็นจังซี่ มันมีฟ้ามีฝน ก็ไรก็นั่นออกเลย บ่ต้องไปหาอยู่เขาอยู่ป่า พี่น้องเอ้ย หน่อไม้ไร่ ปลูกไว้ข้างเถียงพี่น้อง เถียงนา เถียงนา ปลูกหน่อไม้ไร่ ก่อหนึ่งสองก่อ สามก่อ ไม่ต้องไปปลูกไกลเถียงปลูกใกล้ๆนี่แหละ นี่ก็ให้หน้านี่ ขอไงหนึ่ง อยู่ข้างเถียงห่างสิเสี่ยงเนี่ยอันตรายแน่แหละพี่น้องเอ้ย มันอยู่ใกล้เถียง นี่ก็ให้อ้อย